เอาไปให้น้องแช่น้ำพี่น้อง อันนี้คือเห็ดร่มนะคะ อันช่วงแรกของปี อันน้อยๆนี่เอาบ่นอ บ่เอาดอกอันนี้ อันน้อยบ่เอา ไป ดอกบักใหญ่ เห็ดร่ม นั่น เก็บเลยเฒ่า ไปยากมายากพี่น้องเลย อุ้ย สวย อันนั้น มานี่ แต่บ่ค่อย ฮัก จะโยนกระเป๋ามาใส่นี่ นี่ ฮัก โอลีดิ โอเค ไม่เป็นไร มา เที่ยว เที่ยวเห็ดนี่ ออกแล้ว อันนี้ออกก็คือ เห็ดผึ้งหวานออก นะ งานสวย เห็ดร่ม เห็ดร่ม มาแล้ว เห็ดผึ้งก็มาแล้ว สโลวีเนีย นั่น
Ena marela, dve mareli, tri, štiri,
Štiri,
pet,
pet,
šest,
เด้
Sedem.
สีดำอยู่ไหน เอ๊ะ จัดเลย เอา ถืกใจแฮง
Yes, no.
Yes, yes. อันนี้สวย ไป เบิ่งเด้อ โลเคชั่น ออกแล้ว เริ่มออกแล้ว อันนั้นไม่ นี่ โอ้โห มาแล้ว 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 หม่องนี้ออกก่อนหมู่ โอ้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 ย เปิด อันนี้ดอกที่สอง ใหญ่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 
Dancing, dancing.
เดี๋ยวภรรยาเทค ไม่เป็นไร ที่แตกไม่หลุด ไป เนี่ยรถอ่ะ <laughs> ดอกแรกได้บ้างนั่น นั่น จอดรถก็ได้รถ เอ้ย กูด กูด
Don't too much.
ฮะ
Don't too much.
นั่น อุ้ย สวยมาก